การดูแลตัวเองในผู้ป่วยที่ได้รับยาเคปไซตาบีน รูปแบบการรักษาด้วยยาชนิดเดียว หรือรักษาร่วมกับยาเคมีบำบัด
ยาเคปไซตาบีน เป็นยาเคมีบำบัดชนิดรับประทาน มีข้อบ่งใช้ในการรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งเต้านม รวมทั้งใช้ป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ซ้ำอีกหลังจากตัดก้อนมะเร็งออกแล้ว
ก่อนรับยา ผู้ป่วยควรแจ้งข้อมูลดังนี้ ยาโรคประจำตัวและยาอื่นๆ เช่น วาฟาริน ยากันชักฟีไนโตยิน สมุนไพร อาหารเสริม ประวัติแพ้ยาฟลูโอโรยูราซิล หรือประวัติแพ้ยาอื่นๆ หรือมีภาวะ DPD deficiency มีความผิดปกติเกี่ยวกับตับและไต กำลังตั้งครรภ์ สงสัยว่าจะตั้งครรภ์ หรือให้นมบุตร
สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงระหว่างรับยาเคปไซตาบีน มีดังนี้ ตั้งครรภ์หรือกำลังให้นมบุตร ผู้ป่วยและคู่สมรสควรคุมกำเนิด ทั้งในระหว่างรับยา และหลังการหยุดยาครั้งสุดท้าย โดยผู้ชายควรคุมกำเนิดอย่างน้อย 3 เดือน ผู้หญิงควรคุมกำเนิดอย่างน้อย 6 เดือน ผู้ป่วยไม่ควรรับวัคซีนใด ๆ ระหว่างการใช้ยา ไม่ควรใช้ยาเคปไซตาบีน ร่วมกับยารักษางูสวัดบางชนิด เช่น โซริวูดีน และบริวูดีน คำแนะนำในการรับประทานยาเม็ดเคปไซตาบีน รับประทานยาตามขนาดที่แพทย์สั่ง ผู้ป่วยต้องล้างมือให้สะอาดทั้งก่อนและหลังหยิบยารับประทาน และห้ามให้ผู้อื่นสัมผัสเม็ดยา รับประทานยาหลังรับประทานอาหารภายใน 30 นาทีหลังรับประทานอาหาร ไม่ควรหัก บด หรือเคี้ยวเม็ดยา รับประทานยาวันละ 2 ครั้ง ควรห่างกันประมาณ 12 ชั่วโมง หรือใกล้เคียง นำแผงยาเปล่าและยาที่เหลือมาให้ห้องยาทุกครั้งที่มาพบแพทย์ เก็บยาที่อุณหภูมิห้องหรือต่ำกว่า 30 องศาเซลเซียส เก็บยาให้พ้นจากมือเด็ก
ให้ผู้ป่วยบันทึกการรับประทานยาลงตารางบันทึกการรับประทานยา และหลังรับประทานยาแล้วให้ทำเครื่องหมายถูกในมื้อนั้นๆ ดังแสดงในตัวอย่าง โดยผู้ป่วยที่ได้รับยาเคปไซตาบีน รูปแบบการรักษาด้วยยาชนิดเดียวหรือรักษาร่วมกับยาเคมีบำบัด จะกินยาติดต่อกัน 14 วัน และหยุดยา 7 วัน
กรณีลืมรับประทานยา ให้รับประทานยาทันทีที่นึกขึ้นได้ ถ้าเวลาที่นึกขึ้นได้เกิน 6 ชั่วโมงจากเวลาเดิมที่เคยรับประทานยา ให้เว้นยามื้อที่ลืม และรับประทานยามื้อถัดไป เวลาเดิมและขนาดเท่าเดิม ต่อเนื่องจนยาหมด และจดบันทึกลงสมุดคู่มือเพื่อให้แพทย์รับทราบ
ผลข้างเคียงที่อาจพบได้บ่อย คือการอักเสบของผิวหนังบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้า ท้องเสีย คลื่นไส้อาเจียน และอาการเจ็บปากเจ็บคอ
การอักเสบของผิวหนังบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้า แบ่งความรุนแรงได้ 3 ระดับดังนี้ ระดับที่ 1 ผิวเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ผิวแห้ง สีผิวคล้ำลงหรือบวมแดง ระดับที่ 2 อาการเหมือนระดับ 1 ร่วมกับมีอาการปวด ระดับที่ 3 ผิวอักเสบเป็นแผล มีอาการปวด ไม่สามารถทำงานได้
ข้อแนะนำเพื่อบรรเทาอาการอักเสบของผิวหนังบริเวณฝ่ามือ ฝ่าเท้า ใช้โลชั่นเข้มข้น หรือครีมทามือ ทามือและเท้าบ่อยๆ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น หลีกเลี่ยงการเสียดสี หรือการทำงานที่ต้องใช้แรงกดฝ่ามือหรือฝ่าเท้า ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ อาจสวมถุงมือหรือถุงเท้านุ่มๆ เพื่อป้องกันการเสียดสี หลีกเลี่ยงการสัมผัสความร้อน หลีกเลี่ยงแสงแดด อาจป้องกันโดยการสวมเสื้อแขนยาว สวมหมวก หรือใช้ร่มหรือทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้าน สามารถประคบเย็นหรือแช่มือและเท้าในน้ำเย็น ยกเว้นกรณีที่มีความไวเกินต่อความเย็นจากยาออกซาลิพลาทิน ถ้ามีอาการอักเสบของผิวหนังบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้า ร่วมกับมีอาการปวดหรือเจ็บๆ คันคล้ายถูกเข็มตำ ให้หยุดยาและไปพบแพทย์
อาการท้องเสีย คือมีอาการถ่ายอุจจาระเหลว หรืออุจจาระเป็นน้ำมากกว่าปกติ และถ่ายบ่อยครั้ง ทั้งนี้ต้องแยกจากอาการอาหารเป็นพิษ ข้อแนะนำเพื่อบรรเทาอาการมีดังนี้ ดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อยวันละ 2 ลิตร หรือน้ำเกลือแร่ เพื่อทดแทนน้ำและเกลือแร่ที่สูญเสียไป รับประทานอาหารอ่อนย่อยง่าย เช่น ข้าวต้ม โจ๊ก หลีกเลี่ยงอาหารมัน เผ็ด ทอด งดดื่มนมและผลิตภัณฑ์จากนม เช่น โยเกิร์ต นมเปรี้ยว ถ้ามีอาการท้องเสียมากกว่า 4 ครั้งต่อวัน หรือมีอาการไข้ระหว่างท้องเสีย ให้หยุดยาและไปพบแพทย์
อาการคลื่นไส้อาเจียน อาจเกิดขึ้นหลังได้รับยา 2-3 ชั่วโมง หรือหลังจากได้รับยานานเป็นวัน ข้อแนะนำเพื่อบรรเทาอาการมีดังนี้ รับประทานอาหารทีละน้อย แต่บ่อยมื้อ พักผ่อนให้มากๆ หากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจ เช่น ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือดูรายการโทรทัศน์ที่ชอบ รับประทานยาแก้คลื่นไส้อาเจียนตามที่แพทย์สั่ง หลีกเลี่ยงอาหารกลิ่นฉุน รสจัด อาหารมัน อาหารทอด เพราะจะทำให้รู้สึกอยากอาเจียนมากขึ้น ถ้าทานอาหารลดลง และมีอาการอาเจียนมากกว่า 1 ครั้ง ภายในเวลา 24 ชั่วโมง ให้หยุดยาและไปพบแพทย์
อาการเจ็บปากเจ็บคอ อาจมีแผล หรือปวดแสบปวดร้อนในปาก ช่องปาก และเหงือกสีแดงเป็นมัน บวม และไวต่อความร้อนเย็นของอาหาร ริมฝีปากแห้ง มีเลือดออก มีฝ้าขาว หนอง หรือมีเมือกในปากมากขึ้น ข้อแนะนำเพื่อบรรเทาอาการมีดังนี้ อมน้ำแข็งหรือรับประทานไอศครีม เพราะความเย็นจะช่วยบรรเทาอาการได้ ยกเว้นผู้ป่วยที่ได้รับยาออกซาลิพลาทินร่วมด้วย ไม่ควรรับประทานของเย็น รับประทานอาหารอ่อน กลืนง่าย รสจืด ไม่ร้อนจัด กรณีอาหารแข็งหรือย่อยยาก ควรบดอาหารก่อนรับประทาน ใช้น้ำเกลือบ้วนปาก 2-3 ครั้งต่อวัน ใช้แปรงฟันขนนุ่มและแปรงฟัน 2-3 ครั้งต่อวัน ใช้ลิปสติกหรือวาสลีนเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นที่ริมฝีปาก ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้ว งดใส่ฟันปลอมระหว่างรับประทานยา งดสูบบุหรี่ เคี้ยวหมากพลู และงดดื่มสุรา หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารแห้ง แข็ง ร้อนจัดหรือเย็นจัด หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารและผักผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว เช่นส้ม มะนาว และยำ รวมทั้งน้ำอัดลม ถ้ามีอาการปวด บวม แดง หรือเจ็บปากจนรับประทานอาหารลำบาก ให้หยุดยาและไปพบแพทย์
อาการที่ผู้ป่วยควรแจ้งให้แพทย์ทราบทันที หรือไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน มีอาการท้องเสียมากกว่า 4 ครั้งต่อวัน หรือมีอาการไข้ระหว่างท้องเสีย มีอาการอาเจียนมากกว่า 1 ครั้ง ภายในเวลา 24 ชั่วโมง มีอาการคลื่นไส้ตลอดเวลา และทานอาหารได้น้อยลงกว่าปกติ บริเวณปากหรือคอ มีอาการปวด บวม แดง หรือเจ็บปากจนรับประทานอาหารลำบาก มีอาการปวด บวม แดงของฝ่ามือฝ่าเท้า มีไข้สูงกว่า 38 องศาเซลเซียส หรือมีไข้หนาวสั่น
ด้วยความปรารถนาดี จากกลุ่มงานเภสัชกรรม โรงพยาบาลมะเร็งลำปาง